สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวทัพปีศาจแดงกันต่อนะคริสเตียโนโรนัลโด้ซัดปิดกล่องแมนยูไนเต็ดลุ้นแชมป์กลุ่มนัดสุดท้าย ปีศาจแดงไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง หลังเปิดบ้านยำเชอริฟ 3-0 โดยคริสเตียโนโรนัลโด้มีชื่อพาทีมเก็บเป็น 12 แต้ม หลังอันดับ 2 ต้องลุ้นแชมป์กลุ่ม ปีศาจแดงบุกไปเสมอเชลซีมา 1-1 ในเกมลีกทำให้ไม่แพ้ใครมา 6 นัดติดแล้ว ส่วนในยูโรปาลีกเปิดบ้านเฉือนชนะโอโมเนียมา 1-0 โดยเกมนี้ชนะจะเข้ารอบทันทีและพวกเขาจะไปวัดกับเรอัลโซซิดัดในเกมสุดท้ายเพื่อหาแชมป์กลุ่ม โดยเกมนี้ออกขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากลูกเตะมุมทางซ้ายคริสเตียนเอริกเซนปั่นบอลเข้ากรอบ 6 หลาเดียโกดาโลขิดเปลี่ยนทางตุงตาข่าย นาทีที่ 65 ปีศาจแดงขยับหนีออกไปเป็น 2-0 จากจังหวะการประสานงานสุดสวย ลุคชอที่ลงสนามมาเพียง 3 นาที สอดมาเก็บบอลทางด้านซ้ายยกให้มาคัตเลดฟอร์ดควิดยัดเสาแรกอย่างสวยงาม นาทีที่ 81 ปีศาจแดงมาได้ประตูที่ 3 บรูโน่เฟอร์นันเดสเก็บบอลทางด้านขวา ยกมาเข้ากรอบ 6 หลาเข้าหัวคริสเตียโนโรนัลโดโขกไปติดผู้รักษาประตูก่อนเก็บงานซ้ำเข้าไปไม่พลาด หลังจากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่มจบเกมปีศาจแดงเอาชนะเชอริฟไป 3-0 งานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย